เอาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวขอดอยู่ที่ใจกลางเมืองเวียดนาม นี่ที่พี่น้องเห็นนี่เป็นสะพานมังกรในเพิ่นว่า คนจิมักมาถ่ายรูปอยู่นี่ล่ะป๊าดคักข้อยอยากให้หมู่เจ้าเห็นผู้สาวเวียดนามพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้งามๆผิวก็ดีแหมพอเห็นข้อยละโอ้ยหัวใจตกอยู่โพดตีนพุ่นละข้อยละมักเขาหลายพุ่นนี่คือบ้านเมืองของเวียดนามล่ะนี่พี่น้องเอ้ยนี่จักหยังเป็นหยังแน่ล่ะเขาเจ้าพาข่อยเลาะจนว่าข่อยเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบอกว่าให้ไล่ของงานอยู่ที่สะพานมังกรพะนะนี่สะพานมังกรหมู่เจ้าเห็นบ่เฮ้ยเพิ่นเพิ่นสิแม่นต่อกับน้ำทะเลซะได้บ่น้ำทะเลลดเด้นี่โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยโดนๆได้ออกจากนอกประเทศมาหาเที่ยวก็เที่ยวคักๆซะละเก็บมาฝากพี่น้องใช่ล่ะข้อยเห็นสาวเวียดนามย่างกายอยู่วังหนึ่งนั่นข้อยสิว่าสิแวบให้หมู่เจ้าเบิ่งแต่ดิหมู่เจ้าสิมักคือข้อยบ่ถ่ายไกลก็บ่ได้ดอกย้านผัวเขาเจ้าว่าสาวเวียดนามเด็กๆจังได๋นี่ล่ะเขาเจ้าเว้ากันจังซี่ล่ะมานำไก่เด้เพิ่นมีไก่นำเที่ยวโอ้ไก่พุ่นไก่เพิ่นกำลังถ่ายรูปถ่ายช้างให้อยู่มีฮอดหมอโค้งเด้หมู่เจ้าเห็นหมอโค้งมันหมอโค้งเพิ่นขายของอยู่นั่นเพิ่นขายหยังบุหมอโค้งก็ได้ฝรั่งฝรั่งว่าซั่นโอ้ยคนต่างประเทศมาเที่ยวหลายเลยพี่น้องหมอโค้งข้อยมักแต่หมอโค้งนี่ล่ะข้อยบ่ได้มักผู้ใดดอกหมอโค้งบ่ไปนำพระถังซัมจั๋งบ่คือจังมาขายของจังซี่เนาะหมอโค้งก็ได้โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องสาวเวียดนามสิผิวจังซี่ล่ะงามบ่มักคือข่อยว่าบ่อืมผู้ชายก็หล่อแต่ดิผู้ชายเวียดนามนี่เห็นบ่นี่ยืนเบิ่งเกิ้งอยู่นี่ชุดสีแหล่ๆนี่สีเขียวอ่อนบ่แม่นบ่หึประมาณนี้ล่ะพี่น้องพาพี่น้องเที่ยวไปสละถ้ามีโอกาสได้เที่ยวเนาะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผู้สาวเวียดนามเมืองเฮียนจักคนเนาะนี่เนาะเว้าบ่ได้นี่แหล้วภาษาเขาบ่เป็นนี่แหล้วอันนี้ก็ผู้สาวจีนปะติโตมาถ่ายรูปถ่ายสางอยู่บัดนี้โอ้ยเจริญหูเจริญตาคักซักข้อยก็ได้มีแต่ผู้งามๆนี่คันบ่มีเงินนี่ออกมาเที่ยวนอกประเทศบ่ได้เด้อนี่โอ้ยตายตายตายข้อยใจละลายเบิดแล้วเอาเจ้าของใส่จักหน่อยพอได้เห็นสะพานมังกรนำกันข้อยเริ่มล้าแล้วล่ะข้อยย่างอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ย่างเลาะเที่ยวเขาเจ้าพาเที่ยวนี่ก็เป็นการจราจรประเทศเวียดนามพี่น้องเขาเจ้าสิมักบีบแตรใส่กันนี่การบีบแตรนี่คือการเตือนกันเด้เออคันบีบแตรนี่เขาเจ้ารู้สึกขอบคุณเด้คันบ้านเฮาบีบแตรใส่กันน่ะคิดจะเครียดในการโลดจะว่าเป็นจั่งใดเนาะแพ้เสียงแตรบ่ไทบ้านเฮาก็ได้แต่ว่าเวียดนามเพิ่นบ่เป็นจั่งซั้นเดะคันบีบแตรใส่กันนี่เขาเจ้าว่ารู้สึกขอบคุณไหมเขาเจ้าเตือนกันไหมไกด์เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะไกด์เพิ่นเว้าสู่ข้อยฟังบรรยายมานำทาง สังเกตพี่น้องสิได้ยินเสียงแตรเวลารถแล่นไปแล่นมา ตีดตีดตีดนี่หมายถึงเขาเจ้าเตือนกันให้ระวังนะเดี๋ยวนี้นะเขาเจ้าบอกกันสอนกันนะนะเขาเจ้าขอบคุณกันได้ดีใจจะได้กันเขาบีบแตรใส่ให้ แต่ว่าบ้านเฮาสั่นบ่ได้ดิ โอ้บ้านเฮานี่แปลกกันยังวะ บ้านเฮาคันบีบแตรใส่นี่คืออยากเครียดในการโลดจะว่าเป็นจังได๋ นี่ล่ะการจราจรพุ่นได้ยินเสียงแตรบ่ ใครจะดอกเด็ดมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นเนาะ เออเอา ตั้งหม่องตั้งบ่อนนั่นล่ะกฎระเบียบบ้านไผบ้านมันก็บ่คือกันคือว่าล่ะเนาะ